Recording in progress.
โอเคนะครับ ตรงส่วนนี้จะเป็นการติดตั้งแผนกนะครับ การติดตั้งแผนกวิธีการเราเลือกมาที่ตรงรูปนี้นะครับ รูปตึกนะฮะเลือกข้อมูลบริษัทนะครับ เลือกข้อมูลกิจการ เลือกข้อมูลแผนก ตามนี้นะครับ พอเลือกเสร็จปุ๊บนะฮะตัวระบบเนี่ยก็จะขึ้นหน้าจอประมาณนี้ขึ้นมาให้นะครับ วิธีการเราเข้าไปกดเพิ่มข้อมูลตรงนี้นะครับ ใส่รหัสแผนกเข้าไปนะครับ อาทิเช่นอันนี้เป็นรหัส 06 นะครับ แผนกขนส่ง แล้วพิมพ์ชื่อเข้าไปเลยครับ ขนส่ง ขอโทษทีพิมพ์ผิด ขนส่งนะครับ Delivery นะครับ แล้วก็เลือกชื่อสาขานะครับว่าเป็นสาขาอะไร อาทิเช่นอันนี้ผมผูกกับสำนักงานใหญ่ ก็เลือกเป็นสำนักงานใหญ่ แล้วกดบันทึกเข้าไปครับ โอเคเขาจะขึ้นมาตามนี้ ในหน้าจอนี้นะครับเราก็ถ้าเกิดเราต้องการจะแก้ไขรายการก็ไม่ได้ยุ่งยากนะครับ กดมาตรงปากกาตรงนี้นะฮะเลือกที่แถวกดปากกาปุ๊บ ก็จะขึ้นรายละเอียดขึ้นมา ถ้าเราต้องการจะแก้ไขชื่อนะครับ หมายเหตุต่างๆ เช่นdescription ต่างๆนะครับ ก็กดแล้วก็บันทึกเข้าไปได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่ารายการนี้นะฮะตรงสาขาแผนกขายนะครับ เราไม่ต้องการจะใช้งาน แล้วก็ติ๊กตรงนี้นะครับ ยกเลิกการใช้งานแผนกนะฮะแล้วก็กดบันทึกเข้าไป นะครับ ครับผม ก็ประมาณนี้ครับ